สวัสดีครับฮันโด
อันดูอันดู
โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปที่โตเกียวนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะ เด็กๆอึดกันมาก เก่งกันมากเลย ห้าทุ่มแล้ว ยังไม่หลับเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเลยครับ เดี๋ยวให้เด็กนอนบนเครื่องก่อนนะ ไป บ๊ายบายครับ เจอกันที่ญี่ปุ่นครับ โอ้ย คิรินเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงลูก จับแน่นๆจับแน่นๆลูกฮะ ฮะ ล่วงแล้ว แล้วญี่ปุ่นโตเกียว เป็นไงไม่หมดพลังเลยฮะ ไปไปดูข้างนอกกัน
ฮัลโหลปฏินิกุสี
ออกมาดูซิหนาวไหม อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งหนาวไหม โอ้ยสบายไม่หนาว
ถ้ามีหิมะตกก็เย้
สบายเลย สบายเลยไม่หนาวไหนของกินอย่างแรกในโตเกียว อะไรอ่ะไอติมอันนี้อร่อยไหม แล้วอันนี้อร่อยไหม อันนี้อร่อยไหมลูก ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวกับอร่อย
โอเคเก่งมาก
เปรี้ยวกับอร่อยเปรี้ยวกับอร่อย
เด็กๆเดี๋ยวเรามากินข้าวกลางวันกันก่อนเติมพลังกันก่อนนะ โอเคไหมครับคิรินครับทางนี้ครับ
ชิพิสึ
อะไรอ่ะคิรินโอ้จานใหญ่เลยนี่ครับบรรยากาศร้านอาหารนะอาจจะดูธรรมดาแต่ดู ฮะนี่ เอ้ยมี Aeon สล็อตเร็วๆหน่อยสล็อต สล็อตเดินเร็วๆดิ อากาศดีมากเลยครับตอนนี้อยู่กันที่ Gotemba Outlet ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับดูครับนางเอกของเราครับผม หน้าตาดูไม่ได้ครับอ่ะ จะนอนจะนอนดู Gotemba Outlet นะครับก็ ขายของแบรนด์เนมใครจะกินน้ำส้ม สองสาม โอเคนี่ครับน้ำส้มอ่ะ อาม่าขอตังค์หน่อย หกร้อยเยน หกร้อยเยนกินน้ำส้มเดี๋ยวให้คิรินดูว่าเขาคั้นยังไงเนาะ ดีไหมลูก นี่นี่นี่ส้ม มันหมุนหมุนอยู่เห็นไหม
อุ้ยมันหั่นส้มให้เราแล้ว
อุ้ยอุ้ยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยหลายลูกเลยสองลูก
สองลูกแล้วสองลูกแล้ว
สาม
สามลูกแล้ว
สี่
สี่
สามลูกแล้วได้ได้น้ำส้มมายังเนี่ยยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวต้องรอมันหยุด
ไหนอะ ครบยัง ส้มเต็มเลย ฮะทุกคนกำลังลุ้น เฮ้ยคิรินแก้วมาแล้วหยิบแก้วเร็วข้างล่าง
ตู้
ขอบคุณตู้ อ่ะดูดิไหนแล้วบอกว่าอร่อยไหมลูกฮะ อร่อยแค่ไหนฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยอร่อยแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดไม่ปล่อยเลย เป็นไง เป็นไงบ้างเฮ้ยหมดแล้วไอ้ขี้ ไอ้ขี้ หมดแก้วแล้ว Oh my god! Wow! ไหนเจ้ลองบ้างดิเป็นไง เป็นไง ดูเจ้เจ้ตาเหลือก เจ้เป็นไง เปรี้ยวเหรอ ตื่นเลยตื่นเลย เฮ้ย เอาละส้มขายดีแล้วคนอื่นไม่ต้องกินแล้ว ดูดูดูไหนอร่อยไหม <laughs> อะไรโพ ดุกดิกดุกดิกเจออะไร ฮะ อะไรเนี่ยซาริโอไปแล้วดุกดิกดุกดิกเข้าไปแล้วอืมน่ารักน่ารัก นี่ใช่โพชโคปะเนี่ยไม่ใช่ ตัวเป็ดอะไรไม่รู้
หนูชอบตัวนี้มากเลย
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่อว่า
ไหนคิรินชอบตัวไหน กบเหรอคิรินชอบกบเกียโรเกี่ยวโอ้ยเหมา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 
ก็ตัวนี้
โอ้โห เจออะไรครับเลโก้จ้า โอ้โหเฮ้ย ไหนไหนไหนหุ้ยหุ้ยหุ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ มันจะจอดมันจะจอด ไหนคิรินได้เลโก้อะไรมาบ้างอุ้ย อุ้ย รถบัสโอ้ยกับรถซิ่งรถแข่ง โอ้โหเอาอีกเหรอไม่อีกเหรอไม่อีกเหรอไม่อีกเหรอโอ้โหได้มาสี่กอง อุ้ย อุ้ย ได้มาสี่กองแน่สวยจังเลย ฮะชอบไหนมากที่สุดชอบไหนมากที่สุดลูก คิรินชอบไหนทุกอันเก่ง อะไรนะ
นี่นะคะ โอ้โหจำคนไม่ได้เลย
หล่อไหม
หล่อ
ถ่ายรูปกับผี คิรินกลัวผีไหม เฮ้ยไม่กลัวเลยตบพุงผี นี่มันผีอะไรผีมังคุดเหรอลูก ฮะลูกมันมังคุดเลย โอ้อากาศดีมากนะครับชิลมากนะดูดิเออน่ารัก เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วยิงให้เข้ารูยิงให้เข้ารู นี่นี่ยิงให้เข้ารูอันนี้นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย เออเออเออให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา โอ้โหโอ้โห เย้ครบละลงไปให้หมดเลยลงไปให้หมดเลยนี่อันนั้นมีอะไรอันนั้นมีอะไรอันนั้นมีอะไร อันนั้นมีอะไรโอ้ยโอ้ยน้ำหมดแล้วอันนี้มีอะไรยิงมังกรยิงมังกร ยิงมังกรยิงมังกรยิงไม่ได้เหรอยิงอะไรอีกอะ ยิงไข่ดาวมันไม่มีอะไรอะหรอก ไม่มีอะไรยิงอันนี้หมุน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  นี่หมุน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  ดูดิติงตองไหม ฮะติงตองไหมมาเล่นเลยรถไฟตรงนี้ ฮะ ติงตองไอเด็กติงตอง โอ้มีควันด้วยไหนบ๊ายบายโพนี่บอกโพนี่บอก เป็นไงสนุกไหมติงตอง ฮะสามร้อยเยนไอติงตองสนุกไหม ฮะไม่กลัวเลยเหรอ เอาจริงเหรอโพโห โหเดินด้วยความมั่นใจอ่ะ เก่งมากเลย เฮ้ย <laughs> ฮัลโหล <laughs> แล้วใดๆคือทุกคนยืนลุ้นอยู่ ยืนลุ้นอยู่ว่าจะไหวไหมเนี่ยฮะ ไหวไหม ว้าว โอ้ โห เสียวเสียวเสียว สนุกไหม <laughs> โอ้ยเล่นคนเดียวอ่ะ สุดยอด <laughs> โอ้โห ทำได้ยังไงอ่ะ โปเกมอน กำลังจะเดินไป Skechers โดนโปเกมอนสกัดคนนี้ค่ะอันนี้อะไรรู้ไหมลูกเนี่ย เนี่ย
ปิกาจู
มันอยู่บนภูเขาไฟฟูจิลูกเห็นปะเออ มีคนนี้ก็มี อะไรของพวกเธอเนี้ย แย่แล้วแย่แล้วจะตกรถแล้วรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็วดูท่าวิ่งมันดูท่าวิ่งมัน เหมือนกบกระโดดเลย ดูมัน เร็วเร็วจะตกรถแล้วจะตกรถแล้วไปเร็ว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ลิน ไหนโผล่หัวมาดิ โผล่หัวมาสิ เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะใหญ่มากห้อง
ตุ๊ด ตุ๊ด
ดูโอ้โหห้องใหญ่มาก ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เสื่อทาทามินอนได้อีก
เสือสกา
นี่นะครับทุกคนอยากรู้ว่าห้องใหญ่ขนาดไหนดูดิอย่างนี้เลยอ่ะกระโดด เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเทคสองลุยจึ๊ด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  ตุ้มโอ้ยฮัลโหลกินบุฟเฟ่ขาปู โอ้โหดู
ปลาโตอยู่ไหน
อร่อยไหมโอ้ยโอ้ยคนนี้โชว์ดิโอ้ยคิรินโชว์ดิคิรินคิรินโชว์ขาปูดิ จับดิจับดิ
ไม่ไม่กล้าจับ
ไม่กล้าจับมันไม่กัดมันตุยแล้วลูก โอ้เธอฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะคะ
ปูขาปู
ขาปูคู
จิ้ม นี่
อ่ำลิ้นยาวมาก อร่อยอร่อย
หลังจากกินบุฟเฟ่ขาปูเรามาตบด้วยไอติมนะครับช็อกโกแลตตบ นี่ครับ ดูใส่ไอติมครับ โอ้ยใส่เข้าไปอย่างนี้ หมุน มาแล้ว ไอ อาริกาโตโกไซมา วันนี้ ฮะ ไหนชิมซิอร่อยไหม เฮ้ย จะไปลงออนเซ็นนะ
ป๊าป๊าถือป้ายนี้
ไปไหน
ป้ายนี้ป้ายลูฟี่
ไปนี้ไปลูฟี่อ่ะไปลูฟี่อ่ะถือ
ป๊าป๊าต้องถือไว้ตลอดนะ
อะไร <laughs> เฮ้ย เช้าวันถัดมานะครับตื่นแล้วนะครับเจ้าหญิงของเรา ไปไปกินข้าวกันลูก
โอเค
ฝนตกนะครับฝนตก
ดันดันดัน
นี่
โอเค
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับโอชิโนะฮักไกนะครับ อะไรโอเกโดนดนโดอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่
โอเคดันดัน
ไปครับไปครับเดินไปครับผมโอชิโนะฮักไก
มันนี่
โอเคไปไปไหน เดินตามเจ้าหมีน้อยไป
แด่แด่
ไหน ไปไหน อะไรชวนมากดตู้เหรอ
แด่แด่
อะไรเนี่ย อ๋อมินิเมดเอ้ยมันเป็นรสองุ่นนะที่เมืองไทยมันเป็นส้มอย่างเดียวนี่ ใช่ไหมลูกเอาไหน ชิมชิมอร่อยไหมกดมาเองเนี่ย เป็นไงเฮ้ยถ้าจะอร่อยจริงไม่ปล่อยเลย ฮะ
โอ้ยแบ่งฉันกินด้วยนี่ตังฉันนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตังฉันนะ
เฮ้ย
ตังฉันนะ
พอก่อน
เป็นไง เออโอเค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 ตาโพนี่รีวิวไหน เป็นไง เป็นไง ตาโตคือ <laughs> อะไรของเขาเนี่ยอร่อยไหม อร่อย โอ้ <laughs> ไหน อ่ะ ปุดปุด อร่อยไหม ไม่อร่อยไหนโพนี่ลองดิ ฮะ อร่อยไหม อ้าวแล้วสรุปอร่อยหรือไม่อร่อยกันแน่
Everyone, I want to go to I เบื่อเจเจ I กุนตุนตุน
ได้ไกลสุดแค่นี้อ่ะ
เห็นอะไรปะ
เห็นอยู่นะอืม โอเค หนีลูกหนีลูก หนีลูกไปนู่น Hard off นะครับหนีลูกหนีลูกอากาศดีมากนะครับเย็นมากเลยตอนนี้ หนาว ประมาณสิบห้าองศานี่ ดูสวยมาก ถึงแล้วถึงแล้วไปเข้าไปดูกัน <laughs> เออเปิดสิบโมงครึ่ง เออเปิดสิบโมงครึ่งยังไม่เปิดไปเดี๋ยวกลับไปรับลูกพาลูกมาดีกว่า ได้ก็ไปรับหนูมาจะได้เจ้าหมี
บ้าบ้า
มาเจ้าหมีไป เอเปิดแล้วสิบโมงครึ่งไปเข้าไปได้ลุย
จักรยานสี
ในที่สุด ของมือสองครับผม ราคาถูกนะครับ ได้อะไรแต่งหน้าเหรออุ้ยกล่องธรรมดาไม่มีอะไรเลย อังปังแมน
อังปังแมนอันนี้อะไร
นาฬิกาหรอก อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอของเล่นแล้วเจอของเล่นแล้ว เออนามิ รถนี่กี่เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ อุ้ยอันนี้ดีอ่ะนิกะ
สี่พัน
สี่พันเยนนะก็เท่ากับหนึ่งพันบาท เจ๋งอ่ะ เอาปะ
เอาไหมคะ
เอาปะ
แล้วแต่ป้าเลยค่ะ
ได้คันนี้มา <laughs>
สนุกเลย
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
E I E I O
ไปล่องเรือกันครับทั้งทั้งที่ฝนตกแบบนี้แหละ นี่ น้ำใสมาก โอ้โหแล้วแบบ ดู ฝน สุดๆเรือออกแล้วจ้าไอ้นั่นเรือโจรสลัดหรือเปล่าเฮ้ย โจรสลัดจะมาปล้นเราแล้วนู่นไง
คือโจรสลัด
อ้า ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับโอไดบะครับที่ที่พวกนี้ชอบ นะครับนี่ครับกันดั้มนะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่าจะมีคีบกำไลคีบเป็ดหรือเปล่านะอ้าวถึงแล้วโพนี่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามีไหมนะเนี่ย ใหญ่มากนะครับดูครับลึกไปถึงข้างในนู่น มีกำไลไหม มีไหมตัวละสิบเยนสองบาท เอ้ยได้แล้ว
คิดเอง
หนูคีบเองอังปังแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตัวยักษ์
ตังไม่เอา
ตัวยักษ์ตัวใหญ่ ตัวยักษ์ใหญ่ โอ้โหเอาตังเอาตังด้วยเอาตังด้วยเอาตังด้วยไหนไหน โอ้โห โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เช้าวันถัดมาวันนี้เราจะเข้าตัวเมืองกันแล้วนะครับ เราจะไปกันที่อูเอโนะอากิฮาบาระนะครับ อะไรกัน
นักสืบนากร
นักสืบนากรไม่ใช่นะครับเราจะไปที่อูเอโนะอากิฮาบาระนะครับแล้วก็ชินจูกุไหนคิรินพูดสิชินจูกุ
จิงกูจือ ชินจูกุ
เออชินจูกุอ่ะ
ชินจู กุ
เออ กุได้โอเคไปเราไปเจอกันที่ในเมืองปุ๊บ มาแล้ว โอ้ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วชี้ ขึ้นรถแล้ว ถึงแล้วครับอาเมโยโกะนี่มาถูกจนได้นะ ไม่เลยถึงจนได้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้นี่ไงอะไรเห็ด อะไรของเธอเนี่ยพอเห็นร้านเกมแล้วก็มีความสุขเลยเฮ้อ นี่ร้านเพิ่งเปิดเลย
ได้แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หูฟัง
เฮ้ยกี่เหรียญ
หนึ่ง
สุดยอด โอ้ไม่ได้อ่ะ
เราจะมาคีบจมูกบี้แบนกัน
ได้ไหมเข้าไหม เข้าไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็ตัวไซมัส
เฮ้ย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 
ไป ได้ไหมครับได้ไหมโอ
ว้าย้
ยไม่ได้
พี่ลิน ปึ๊บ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 โอ้ยตุ๊กตา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าได้ น่าจะล่วง โอ้โหกองยักษ์เลย ฮะ
ป๊าป๊า
กองยักษ์เลย
ป๊าทำได้ไงอ่ะ
อ้าวนี่ใครนี่ใครฮะ กดดิโอ้โห หัวโขก หัวโขก อันนี้ตลกแน่เลยหัวโขกต้องได้แล้วแหละหัวโขกขนาดนี้ <laughs> อะไร ทำอะไรรักผีเหรอ <laughs> ชิลินออกมาลูก ชิลินครับ กลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs>
แล้วแม่ก็นั่งดูทีวี
เออไหนได้อะไรมาพักกินข้าวกลางวันได้เป็ดมา
หมดดูน้องสิน้องกำลังนอนอยู่ค่ะ น้องกำลังนอนอยู่เนาะ
โอ้ยแก้วมันไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ยดูโอ้ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น ใหญ่มาก ชิมะฮอกเกะกับโอ้ ชิลิน
มัน
ชิลินปลาหมึกยักษ์
หนูกินข้าวหมดแล้ว
เก่งมากค่ะลูก
เจ๊เจ๊มันขอมันจอย
โห เธอทำอะไรของเธอฮะ เอาลูกไก่ไปต้มในน้ำซุป ไอเธอดู ดู ฮะ ฮะ ไม่เอาแล้ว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  วาย วาย มันจะได้ไหมเนี่ยกดกด เออวาย อ่ะให้โพนี่ลองเล่นเองดู อย่าบอกนะว่าได้อ่ะกดดิ มันไม่ได้เลย
ดูดิ ดูดิดู
กด
ดูดิ
ฮือ
ไม่มันไม่ตก
โอ้โหในที่สุด
ชีพเอง
คนนี้คีบเองป๋าไม่ได้ช่วย ป๋าบอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเนี่ย
แสดงว่าโพชนะฟ้า
เออ เก่ง ไหนเอานิกะนะเอานิกะนะลูก
รับทราบ
เอานิกะนะตัวนี้นะตัวอื่นไม่เอานะ
ก็ได้ตัวห่วยมาก
ตัวหวยป้าจะโมโหมากเอานิกะนะ
ตาย
อ้าวเป็นช็อกโกแลตเหรอ อ้าว
จะไปเยือนจะนานน่ะ
มือเปื้อนหรือเปล่าเธออ่ะ
มาคีบกบ
มาคีบกบกันนะครับทุกคน
ดูนะครับ จะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะ
ได้ไหมอ่ะ
วุ๊บ วุ๊บจู
ลงไปลงไปลง ไปลงเราไม่ถ่ายปุ๊บนะมันก็ได้เนี่ยทุกทีเลยอ่ะ ลากขาลงมาเลยเหรอลูกฮะ ฮะ เอากบไปให้คิรินใช่ไหม อยู่กลางถนน อยู่กลางถนน บ๊ายบาย <laughs> โอ้อยู่กลางถนนน่ะทำได้ไงอ่ะ ฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่มันกลางถนนอากิฮาบาระเลยนะเธอ เธออุ้มกบถ่ายรูป ฮะไหน ไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอแมวแล้ว เจอแมวแล้ว ตัวคนนี้หลับแล้วคิรินแมว นู่น คิริน นู่น นู่น ก็อดซิลล่า อึบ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 ว้า นี่นะครับ เหนื่อยมากกว่าจะเดินมาถึง อะไรนะ Ginza Happo Ginza Happo เดินมาหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันครับ ลายอาหารนะครับก็จะประมาณนี้ นะฮะ ดูครับ นี่ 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 โอ้ขาหมู แฮม เป็ดปักกิ่ง แล้วก็นี่ นี่ นี่ จานแรกนะจ๊ะจานแรกดูครับ lobster เนี่ยเทียบกับมือ ใหญ่ไหม จานแรกนะอยู่โน่นอีก ดูมันดูมันดูมัน เนี่ย ยึกยืยยึกยืย
โอ้อย่างนี้เลย โอ้โห
โอ้โห
After for me.
ที่สุดครับผม ลุยกันแบบสุดยอดมากแต่ละคนนะ คนนี้ลุยกันเหนื่อยไหม วิ่งกันนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะวิ่งกันขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับ ห้าทุ่ม นี่ดู นี่ นี่
โตเกียวดิ
เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับไทยนะจ๊ะ ครับเป็นไงครับ ง่วง เมื่อคืนกลับดึกนะเกือบเที่ยงคืนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราไป ลุยกันวันสุดท้ายนะครับว่าจะมีอะไรเฮ้ยตื่น ไอ้ไอ้เขาจมูกเขารูจมูก นี่ ไม่ใช่อะไรครับ รอ รอพวกคุณหนูหนูคุณนายคุณหญิงเขาช้อปปิ้ง อ้าวอังปังแมนมากินไม่ใช่ นี่ครับตลาดปลาโทโยสุนะครับตลาดปลาโทโยสุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจเจเล่นให้หนูดูก่อนนะว่ามันเล่นยังไงมัน
นี่โอ้โหน่ากิน ไหน reaction เออ เออ เย่เย่เอเกโจเอเกโจ วัดนาริตะซัง นะครับ ฮันโด โอ้โหโพวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเธอ ดูนี่นี่ แก๊งสว อ่ะไปไหน ไหนโยนเหรียญใส่เตา อ่ะหนึ่ง สองสาม โอ้โหลงแล้ว โอ้ยพวกเธอขึ้นกันเหรอปาไม่ไหวเธอโอ้ย ตายตายตาย เหนื่อย อ้าวอ้าวขึ้นก็ได้ตามเด็กขึ้นอ่ะ ขึ้นขอบฟ้าพวกนี้จะระวังน้องล้มอาวัดแล้วโอ้ยเจอแล้วเจอควันแล้วโอ้ย โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว อ้าวกวักควันกวักควันอ้าว โยนครับโยน เออชิลินโยน
ลง
เย่ไปโยน เอาไหว้ไหว้หนึ่งที ตบมือสองที ไหว้ ขอ เอ้ยไม่ได้แล้วอะแล้วทำไมเมื่อกี้ได้มาอย่างเงี้ยเฮ้ย เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็ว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 ว้าย <laughs> ชี้ไม่ลงเลย ชี้เอาให้ลงรูหน่อยเอาให้ลงรูหน่อย ไม่ใช่รูนั้นไม่ใช่รูนั้น รูข้างบนไอ้เค เออ เออ เร็ว โอ้ยคีคีบได้เยอะเลยลูกโอ้โห โอ้โห ลูกดึงสีเขียวลูกดึงสีเขียว โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมโอ้โห เย้ฮะคิรินเอาชุดนี้เหรอ เอาไหมชุดอังปังแมนใส่หัวดิ <laughs> แวบ ไม่แล้วเธอโผล่มาจากไหน
จังไหน
โอเค จบทริป ห้าวันสามคืน นะครับเป็นยังไงครับ
สนุก
เหมือนเดิมครับผม ดื้อเหมือนเดิมครับ เอาแต่ใจเหมือนเดิมครับ เหนื่อยเหมือนเดิมครับ ไม่เข็ดอีกเหมือนเดิมครับ นะครับ อ่ะมีอะไรจะสารภาพกับกล้องครับพูดไปเองครับอ่ะพูดครับ
<laughs>
พูดเลย
จะไม่ดื้ออีกต่อไป
พูดกี่ครั้งแล้วประโยคนี้
หนึ่งหมื่นแสนพันล้านเก้าพัน
หนึ่งใช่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  อะ ไม่ไหวจริงๆเอาไปไปปิดคลิปไป